เห็นพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะมากว่าเก๋ากี้มีเกรดอะไรแล้วแต่ละเกรดใช้ต่างกันอย่างไร วันนี้จินนี่จะมาเล่าให้ฟัง เกรดแรกนะคะ เก๋ากี้แดงจะมี สอง เบอร์ เบอร์ หนึ่ง คือเบอร์สองทับหนึ่งและเบอร์ที่ สอง คือเบอร์ ศูนย์ ค่ะ ซึ่งเกรดนี้ค่ะจะใช้ในร้านอาหารเอาไปนำไปต้มในภัตตาคารจีน หรือร้านอาหารที่ต้องใช้เก๋ากี้ character ของเขาเนี่ยจะเป็นเก๋ากี้ที่หวานแต่ติดเปรี้ยวทำให้เวลานำไปต้มซุปเนี่ยซุปจะมีความกลมกล่อมมากขึ้น และแต่ละเบอร์ใช้แตกต่างกันอย่างไรสองทับหนึ่งเล็กกว่าประหยัดกว่า เบอร์ศูนย์ใหญ่กว่า ราคาต้นทุนแตกต่างกันนิดนึง character เขาเหมือนกันเลยค่ะแต่แตกต่างกันแค่ไซส์ แล้วแต่พี่ๆเลยว่าอยากจะเลือกใช้ไซส์ไหน เกรดถัดมานะคะเป็นเก๋ากี้หวาน ซึ่งตอนนี้อยู่ในกระแสมาก เนื่องจากคนเราเนี่ยหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น และการกิน superfood เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเก๋ากี้หวานที่นิยมใช้กันจะมีอยู่ ห้า เบอร์ เดี๋ยวจินนี่จะให้ trick ในการอ่านเบอร์เก๋ากี้หวาน พี่ๆจำง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเลขน้อยเม็ดจะใหญ่ ซึ่งเทียบกับ สอง ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดจะใหญ่กว่า และ สี่ร้อยแปดสิบ เม็ดจะเล็กกว่า ซึ่ง สอง เบอร์แรกนะคะจะเป็นเบอร์เม็ดเล็ก เบอร์ สี่แปดศูนย์ และเบอร์ สามสองศูนย์ character ของเขานะคะจะมีความหวานน้อย ซึ่งเนื้อก็น้อยเหมือนกัน เหมาะกับพี่ๆที่นำไปใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ไม่เน้นเนื้อและรูปร่างของเก๋ากี้ กลุ่มต่อไปคือเก๋ากี้หวานขนาดกลาง เบอร์ สองห้าศูนย์ และเบอร์ หนึ่งแปดศูนย์ character ของขนาดกลางจะมีความหวานกว่า เนื้อเยอะกว่า เหมาะกับพี่ๆที่ทำธุรกิจเบเกอรี่อาหารเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เบอร์สุดท้ายนะคะเป็นเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดเบอร์ หนึ่งห้าศูนย์ character ของเขานะคะ เม็ดใหญ่เต็มคำ รสชาติหวานธรรมชาติ เหมาะกับธุรกิจที่นำเก๋ากี้ไปทำเป็น healthy snack และใหม่ล่าสุดผง spray dry เก๋ากี้แดง ซึ่งตัวนี้ได้มาจากเก๋ากี้แดงที่ผ่านขบวนการ spray dry และออกมาเป็นผง ซึ่ง character ของตัวนี้สีและความหวานมาจากธรรมชาติไม่ผสมน้ำตาล เหมาะกับพี่ๆที่ทำธุรกิจร้านอาหารและคาเฟ่ต้องการที่จะควบคุมรสชาติและต้นทุน จีนี่แนะนำตัวนี้เลยค่ะ แล้วทำไมเก๋ากี้หวานถึงต้นทุนสูงกว่าเก๋ากี้แดง เพราะเก๋ากี้หวานนั้นต้องถูกควบคุมในอุณหภูมิห้องเย็น เหมือนที่จีนี่ยืนอยู่ตรงนี้นี่ไงคะ และตัวสุดท้ายนะคะ เก๋ากี้ดำตัวที่น่าทำตลาดที่สุดในตอนนี้ เรามีอยู่ สอง เบอร์ ขนาดเม็ดใหญ่และขนาดเม็ดเล็ก และ character ของเขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยวเบาๆ และตอนชงน้ำสีของเขาจะออกน้ำเงินม่วง และทำไมมันถึงเป็นที่นิยมในช่วงหลังๆนี้ เพราะมีสารแอนโทไซยานินมากกว่าเก๋ากี้แดงถึง สิบ เท่า จึงเหมาะกับธุรกิจที่ทำอาหารเสริมและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ถ้าพี่ๆอยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์ เดี๋ยวจีนี่จะมาเล่าให้ฟัง